เห็นแล้วพี่เห็นแล้วต้องการเห็นหน้าพี่ ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ว่าใช่ว่ะ เป้าหมายรู้ตัวแล้วเป้าหมายรู้ตัว อย่าให้หลุด ตามแบบหนังไทยอ่ะ เอาดูดิมันจะทำยังไงเนี่ยมันโดนตามมั่งเนี่ย เอา
คือรถมันแรงนะ รีโมเครื่องแล้วก็
ไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วมันรู้ตัว
ได้เลยอย่างเงี้ยได้เลย
ไปแล้ว
แบด
ต้องขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
ต้องขึ้นมาขนาดมันเลย มีช็อตบักหักแบบนี้เฮีย
ว่าแล้วไง
นี่ไง มันหนีมันหนีคันอื่นต้องขึ้นมา
ขึ้นสะพานขึ้นสะพานพี่จะขึ้นสะพาน
ระวังมันหักนะ
ขึ้นสะพานกลับรถกลับรถ
มันมุดมันมุด ไอ้เหี้ยหลุดหลุดแล้วไม่เจอแล้วนะเนี่ย มุดจริงมุดจริง ไอ้เหี้ยต้องจับ มุดจริงมุดจริง
ดูหน้าดูหน้า
ใช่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 
ตามมาพี่ขาออกขาออกรถติดตอนเนี้ย
ปาดไหมปาดไหม
ปาดปาดปาด
ปาดดีกว่า
ปาดได้ไง
ไงพี่
ปาดปาดปาด ปาดปาด
ปาดนะ
ปาดปาด
ปาดเลย
เร็ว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  ตำรวจ ออกมาเปิด เปิด เปิดประตูเปิดประตู
ลุกแล้วครับลุกครับ
เปิด
ดูแล้ว
เปิด ลงมา ลงมา ชูมือออกมา ชูมือออกมา
ไปออกไปครับ
โอเคเปิดรถ เปิดรถ เปิดรถ ลงมา ไม่เอ้ย
ไม่ได้ขับดีครับผมขับเดียว
ลงมา ลงมา ค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมา ค่อยๆลงมา
พี่
ลงมา ลงมาไปหมอบหน้ารถ มา
ขอกระเป๋าผมก่อนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีผมขอเป๋าผมเลยได้ไหมครับ
ใส่กุญแจมือ ใส่กุญแจมือ
ได้ครับพี่
โดนตามมั่งเป็นไง ฮะ
อ๋อผมไม่เคยตามใครอะครับ
อ๋อไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปผมมีข้อมูลครับ
ไม่เป็นไร
ได้ครับพี่ผมขอกระเป๋าผมนะเอกสารอยู่ข้างใน
โอเค โอเค เราแจ้งเจ้าหน้าที่
ครับ
นะเรามีสิทธิ์ที่จะรักษาเข้า
เดี๋ยวต้องตรวจหน่อยเพราะผมไม่รู้เป็นโควิดหรือเปล่า
ใจข้อหากับสิทธิ์ที่ผมแจ้งแล้วนะ
ครับผม
จะรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าตำรวจตาม
รถตู้พอผมคิดว่าทำไมเขาไม่แซงเขาเนี่ยผมก็เนาะเฮ้ยผมก็ตกใจผมไม่ได้มาหนีนะ
โดนตามนานไหม
ฮะ
โดนตามนานไหม
ไม่ผมเห็นแค่ตรงเนี้ยตรงที่ผมลงทางด่วนลงมาครับพี่อ๋อ
กลัวไหมโดนตาม
ก็ดูกลัวพี่เพราะผมก็มีลูกเนาะแล้วมันทำอะไรที่พลาดพลั้งอ่ะ
แม่แล้ว ผู้เสียหายโดนเราตามเขาก็กลัวเหมือนเรานั่นแหละ